อ่ะนะครับผมก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอ่ะนะครับผมก็มาเจอกับอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับผม น่าจะเป็นจี้เครื่องรางนะครับผม นะครับผมนะครับ5 5มาจนได้นะอีเวนต์หมวกอ่ะ5 5อ่ะนะครับผมก็ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ อ่ะเว้นหมวกมาอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมความสามารถนะครับผม อ่ะเที่ยวรอบโลกก่อนนะครับผม อุ๊บ อ้าว นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า ความสามารถอะไรนะครับผมนะ เอาไม่ใช่อันนี้นี่โอ้โหอันนี้ อ่ะนะครับผมก็ความสามารถมันมี หมวกเกี้ยวใช่ไหมกับเกี้ยวน่ารักใช่ไหม อ่ะไปดูของธรรมดาก่อนนะครับผม หมวกเกี้ยว ก็ เพิ่มการควบลูกเต๋าแม่นยำ 53% นะครับผมเมื่อไม่แสดงผลเติบโต บวก 2% 60% โอกาสสลาย การ์ดดวงโจมตีและ การป้องกันการดึงนะครับผมและ ป้องกันการซื้อต่อนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดู หมวกเกี๊ยวซ่าน่ารักนะครับผมนะ นะ ก็ เหมือนกันนะครับผมก็ แค่แบบว่า เพิ่ม เพิ่มอันนี้มันเท่าไหร่ อันนี้60เพิ่มแค่ 3% นะครับผม เพิ่มอะไรโอกาสสลายก๊าซดวงโจมตีนะครับผมเพิ่มมาแค่ 3% เองนะครับผมนะ อ้าวเอาแล้ว วิธีการหายังไงนะครับผมนะ เวทเวเวเว อ่ะวิธีการหา เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม อ่ะวิธีการหานะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะก็นี่แหละครับ นี่ ให้หา A นะครับผม เปาะเปี๊ยะนะครับผมเปาะเปี๊ยะ แล้วก็อะไรกัน เกี๊ยวกุ้ง A บวกนะครับผมให้หา A 3 ชิ้นแล้วก็ A บวก2นะครับผมเพื่อมาแลกเป็น นี่ ขนมจีบนะครับผม แล้วก็ ให้หาอย่างละ โอ้โห5อันเลยเหรอ S 5อันเลยเหรอเพื่อมาแลกลูกบาศก์แบบเลือกนะครับผม ก็มีอันนี้ก็มีอะไรบ้างก็มี หมวกเทพ พระเจ้าลานะครับผมนะหมวกสงกรานต์หมวกดำแล้วก็หมวกนินจาแล้วก็หมวก รถเลื่อนหิมะแล้วก็หมวกมังกรแล้วก็ หมวกของฟาโรห์แล้วก็หมวกวิกตอรี่แล้วก็หมวกปีกของ เธอ ออสมินนะอ๋อแล้วก็เครื่องนักแข่งความเร็วสูงนะครับผมนะ อ่ะนะครับผมก็หาอย่างประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม วิธีการเล่นนี่นะครับก็มีชนะแบบ ลายนี่ไงลาย ก็ได้ เกี๊ยวกิมจิมานะครับผมนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ triple หรือเปล่าtriple อันนี้แบบ tourism นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะแล้วก็ประมาณนี้นะกันนะครับผมนะมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะ นะ ก็อ่ะใครที่เพชรน้อยๆก็ ผ่านได้ผ่านนะครับผมนะ ไม่คุ้มหรอกครับผม 1,000 2,000 ถ้ามีเพชรไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับผมก็ ไม่ควรทำนะครับผม บอกเลยว่าอีเวนต์นี้อย่างต่ำก็ 4-5,000 เลยนะครับผมนะ บอกก็ คิดเอานะว่าเป็นไง นะครับผมนะ ก็ หาก็ได้ ถ้า ก็ผมไม่ นั่นหรอกนะครับผมแบบว่า ไม่ห้ามคุณหรอกคุณจะทำหรือไม่ทำนะครับผมนะก็ ประมาณนั้นนะ ล็อกอินพิเศษเหรอ ล็อกอินเห็นพิเศษเหรอ ล็อกอินแห่งพิเศษ พิเศษ เอาพิเศษเอาพิเศษ อ้าว อ่ะเดี๋ยวไปดูพวก อันนี้ก่อนนะกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ๋อนี่ไงนะครับผมก็มีแบบว่า29 บาทแล้วก็89 บาทนะครับผมแล้วก็ S ของ S เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวอ๋อเกี๊ยวพิเศษนะครับผม ชิ้นเดียวนะครับ ก็ มีวัตถุดิบแห่งแสงสว่าง S บวก10 อันนะครับผม59 บาทแล้วก็ ลูกบาศก์แสง แห่งเกียรติยศแบบเลือกนะครับผมก็มีก็แบบนี้นะครับผมแล้วก็มี ตัวสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตนะครับผม1 บวก 1กับ อันที่29 บาทกับ59 บาทนะครับผม ก็ราวๆนี้ครับผมมีประมาณนี้นะ ก็ พอลูกอมดาวก็เนี่ยครับมีคูณ5มาขายอีกแล้ว <laughs> บอกเลยว่า บอกเลยว่าจุกนะครับผมอีเวนต์นี้บอกเลยว่า ยากแน่นะครับผมนะ บอกเลยนะว่า ยากแน่ <laughs> บอกได้คำเดียวก็คือ โอ้แล้วเนาะ <laughs> อ่ะนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวลองไปดูของฟรีดีกว่านะครับผมของฟรี มันจะฟรีไปถึงไหน ส่วนมากจะไม่ค่อยออกนะ มันล็อกนะครับผม บอกเลยว่ามันล็อกนะ เดี๋ยวนะ อ้าว แล้วมันอยู่ใส <laughs> อ้าว มันอยู่ไหน โอ้โหบ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ่ะ อันนี้ก็อันนี้ บ่มีเอียงเลย อ้าว ฮันก็เดี๋ยวไปอันนี้ก่อน ไปเอาเพชรก่อน เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนนะครับผม มา โอมาโอมา โอโอเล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  เดี๋ยวนะ ไม่มานะครับผม อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นอันนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยมันบอดใจ เดี๋ยว